กลุ่มช่างฟ้อนเชียงใหม่ฟ้อนขันดอกด้วยความอ่อนช้อยสวยงามเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวาอารักษ์ตามความเชื่อภายในวัดเชียงมั่นอำเภอเมืองเชียงใหม่หลังทราบข่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในเอกสารนำเสนอแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมอนุสรณ์สถานแหล่งต่างๆและภูมิทัศน์วัฒนธรรมของเชียงใหม่นครหลวงของล้านนาเพื่อขอรับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกเสนอต่อศูนย์มรดกโลกประเทศฝรั่งเศสค่ะ เลขานุการคณะกรรมการเร่งรัดขับเคลื่อนแหล่งวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่สู่มรดกโลกระบุว่าเชียงใหม่นครหลวงของล้านนาที่เสนอขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกประเภทภูมิทัศน์วัฒนธรรมครอบคลุมโบราณสถานและแหล่งสำคัญต่างๆประกอบไปด้วยวัดสำคัญ7แห่งคือวัดเชียงมั่นวัดอุโมงค์วัดพระสิงห์วัดสวนดอกวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดเจดีย์หลวงวัดเจ็ดยอดแนวกำแพงเมืองคูเมืองและประตูเมืองค่ะโดยสะท้อนคุณค่าความโดดเด่นระดับสากลของวัฒนธรรมล้านนา รวมไปถึงการผสมผสานศิลปะและคติความเชื่อทางพุทธศาสนาเถรวาท ตลอดจนพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอย่างต่อเนื่องยาวนานโดยคาดหวังจะได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกในอนาคตนะคะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและการอนุรักษ์โบราณสถานให้อยู่คู่เมืองต่อไป
เราคาดหวังว่าเมื่อเราเป็นมรดกโลกแล้วนะครับ อันดับแรกคือเราอยากจะเร่งป้องกันเมืองของเราก่อนครับในเรื่องของภัยพิบัตินะครับในเรื่องของการป้องกันนะครับภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเกิดเรื่องของแผ่นดินไหวหรือน้ำท่วมเพราะว่าตอนนี้ความเสี่ยงของโลกในการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ถ้าเราป้องกันได้ไม่ทันเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบกับเมืองในอนาคตค่อนข้างเยอะมากนะครับอันนี้คือเรื่องแรกก่อนนะครับส่วนเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะตามมาเรื่องของงบประมาณในการปรับปรุงสถานที่ทำให้เมืองเชียงใหม่สามารถเป็นเมืองที่ มีความเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลา ทั้งเมืองทั้งวันทั้งคืนก็ได้
นายกอบจ.เชียงใหม่ครับบอกว่าเชียงใหม่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 730 ปีนะครับในอดีตเคยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาครับเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตและสืบสานส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมล้านนาตรงกับแนวทางเมืองมรดกโลกขององค์การยูเนสโกนะครับซึ่งการขึ้นทะเบียนในครั้งนี้จะไม่กระทบกับการพัฒนาเมืองในอนาคตครับ
ก็เป็นไปตามปกตินะครับแล้วก็ ผลดีนะครับคือเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมือง ใหญ่อันดับ2ของประเทศไทยอยู่แล้วเป็นที่รู้จักของคนต่างประเทศนะชาติทั่วโลกอยู่แล้วยิ่งได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นเมืองมรดกโลกนะคนจะยิ่งมาเที่ยวเชียงใหม่เยอะนะครับไม่มีข้อจำกัดอะไรครับ
อืมไม่มีผล
แล้วจะเป็นผลดีครับเป็นผลดีครับ
ไม่มีผลต่อการขยายเมืองในอนาคต
ครับ ครับไม่มีครับคือเอาเฉพาะไอ้7วัดครับอีกหนึ่งแหล่งนะครับ
สำหรับขอบเขตพื้นที่มรดกโลกที่จังหวัดเชียงใหม่กำหนดไว้ ประกอบไปด้วยพื้นที่แหล่งมรดกเชียงใหม่ 18 ตารางกิโลเมตร และพื้นที่กันชน ซึ่งเป็นพื้นที่ล้อมรอบพื้นที่แหล่งมรดกโลกเชียงใหม่อีก 182 ตารางกิโลเมตรนะคะ รวมทั้งสิ้น 201 ตารางกิโลเมตรค่ะ